อู้แดดแต่เช้าเถอะว่ามื้อนี้วะ แต่เช้า นายโกกำลังอัดจระบี บ่มีหยังหลาย เช้ามา เพราะว่ามื้อวานลุยงานบ่หลายปานใด มื้อวานเกี่ยวประมาณ 6 ไร่นี่ล่ะ มื้อวาน ถืกผู้ละ 3 ไร่ พอเก็บข้าวเหนียวแล้ว เหลือข้าวเจ้าใหญ่ ข้าวเจ้าใหญ่ลุยมื้ออื่นเด้อโก้ พรุ่งนี้ออกข้าวเจ้าใหญ่ เบิดมื้อค่ำมับแล้ว เบิ่งทรงแล้ว ครับ สวัสดีครับ นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วด ทีมงานโทร 1 ครับผม ไปแล้วบ่เมียง ไปแล้วบ่
ยังอยู่ ยังอยากเล่นอยู่
เอา ทำการลื้อวิจัยครับ ตื่นเช้ามา รื้อวิจัย สรุปแล้วแม่นบ่ มันฟิตพร้อม ฮะ
มันบ่แล่น
มันฟิตเกินแม่นบ่ เกียร์ลง เกียร์ลง เออ ไปละ เออ หินเจีย คันบ่มีก็ไปเอาอยู่เฮือน มันต้องเตรียมมาไว้หินเจีย โอ้ ข้อมือดีเว้ย บ่น่ามาเป็นช่างเด้อ น่าจะไปเป็นหมอนวด
ตะคริวแดกอยู่เมื่อคืนทาง
มันขาปั่น
บ่ มันตะคริวขึ้น
ตะคริว มันเย็นบ่
เอ็นมันตึง
โอ้
เป็นอยู่ข้างเดียว
ลุงยัง จะละงานนั้นมาที่ละ นี่
<laughs>
โอ้ย คือ
ไอ้ตัวใดมันฟิต
มันติดอยู่สองสาม จาก
โอ้ พันสุดเลยเนาะ โอ้ ติดหลายแล้วพี่ ฮอยมันกิน แม่นเมื่อแต่ฮอยมันสีเด้นี่ นี่
ฮอยเจียออกตัวนี้
เจ อุ้ย คือคมแท้
ติดเลยคม
แม่น ถ้ามันฟิตหลายมันสิคมเลย มันสิลอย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  ที่จริงมันหมดแต่ช่วงนี้ นี่มันบ่หมดเด้ ไปพันสุดมันก็เลยฟิตเลย
เลยเป็นงานเลย
งานเขา ทำการรื้อใหญ่ระวังมือเลยล่ะ โอ้ย มัน ระวังมันหมดเด้อ นี่ฮอยแต้มบ่เป็น ฮอยแต้ม
ว่านเขาไม่ถามไอ้
เรื่องอยู่
เรื่อง เขาไม่ถามเขาว่าไม่ได้จริงๆสายตรวจไม่เจ้าเอาไว้หรอก บอลเนี่ยเขาถือว่าจะเจอมอไซค์ เรื่องก่อนนะ ตัวที่ยาว ตัวนี้ มันเห็นเลยตัวไหนตัว เป็นตัวไหนก็ได้มันขึ้นเลย คือตัวไหนเลย นี่ใครที่เราตัวไหน ที่สามารถเลย นะแต่ผมไม่รู้ว่า เรื่องตัวพ่อ
มันบ่มี มันบ่มี ไปหาซื้อแล้ว บ่มีของยันมาบ่มี
รถเก๋งเนี่ย
แม่นมันต้องมันซื้อมาแล้วไปแปลงเอา
อ่า แต่ว่าถ้ามันร้อนมันอยู่อันนี้บ้าง
ของยันมามันนั่น พาเพิ่นไปหาซื้อ18ฟันมันบ่มี ถ้าได้ 18 ฟันมาใส่นี่
มันมีอะไรเลย อะไรหาเนี่ย เป็นยังไงกับเขาตัว
ใช้ที่จอดสั้น
ข้างข้อไงตัวนั้นตัวปั้นตัวฝุ่นให้มันไวไง
โอ้ถูกเยอะ นี่สเตอร์ซ่า
เออ ถ้าเป็นคู่บ่ตาเฮามันใส่18ฟันเหมือนแม่นบ่ล่ะ ขนาดรถเก่าหารถลอยหายังว่าลบใส่18ฟันมันก็ไปเร็วบัดบ่
โอ้ข่อย 20ตัวนี้
บ่นี่ที่มัน
มันข่อยเลี้ยวแห้งเลย
ของโตมันก็เปลี่ยนใหม่เหมือนเนาะเปลี่ยนออกเกอร์เปลี่ยนข้อเปลี่ยนหยังเนาะ
ไว้แห้งหวงเก่า อยากเฮ็ดเลยเด้อ
โอ้รถ
จะข่อยอยากเบรกมันไว้มันเบรกบ่อยู่นี่ขนาดแค่ร่องหน่อยเที่ยวของเขาเลย
ย้อนไม่ใช่ร่องซ้ำเลยนี่
เลี้ยวหลายสร้างมันขวดกันแท้ยามนั้น
พอแล้ว มันปาดง่วงเขาจริง
แม่นฟาดห่วงเขานำ
ก็แพ้ไปอย่างนี้เลย ไม่ หมุนแล้ว
เนี่ยลูกพี่มันว่า บักสายมุดมันนะ <laughs> ปิดพัดลมได้มุดอย่างเดียวอะ ยามมื้อเช้าทำการลื้อวิจัยสู่เช้าครับต้องเบิ่งต้องเช็คครับพี่น้องมันว่าซั่นมัน ถ้ามันได้อยู่นำกันนี่มันก็ได้เบิ่งซอยกันอยู่ อ่ะเรียบร้อยครับลองเปลี่ยนสายพานเป็นร่องเต็มเอ้ยเป็นร่องบีให้เพิ่นเบิ่ง
ที่เครื่องมึงมั้
ฮะ ติดจังได ตู้มันถอดสายพานอาญะอยู่พี่
แม่นบ่
งวยปิดเครื่อง ขึ้น ควงรางควงรางแล้วเว้ย
ค้อนหรือใส่ก็คือหา
พี่ค้อนพี่ค้อน
นั่นน่ะ
นี่ค้อน
เห็นบ่นั่น
นี่ครับผู้ใหญ่บ้านกับประกาศแล้วพี่น้องโอ้ยเพิ่นเปิดเพลงครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้อง FC เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพากัน เช็ครถ เอาแผ่นเหล็กหนาๆมาใส่เหล็กฉาก
มันบ่คุ้มมันเบิดเอาเบิดเอา
บ๊ายบายครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ อย่าลืม
เล็กบาทกัน
กดไลค์กดแชร์ครับผม
เอาตัวนี้
ฝากไว้น้ำครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มันบาง
บ๊ายบายครับผม
บางได้บ่
นี่บ่ไปเล่น
นี่มันหนาลืมเงินตัวนี้กัน
บ่ได้บ่ได้ยังบ่ได้โอ้ย
เปียว
เอาสาก
เอาตัวนั้นนะ ตัวนี้เขาว่าจะใส่ข้างมันไปแล้ว
มันสิชนเปลี่ยนบ่